พาลูกชายไปกรุงเทพแล้วก็มาจุดธูปบอกหลวงปู่ หลวงปู่ลูกหลานเข้ากรุงเทพขอเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยหลวงปู่บอกโชคลาภลูกหลานด้วยจะได้บอกเลขลาวก็ได้เลขอะไรก็ได้ ได้ยินเสียงมันพ่อเลยมา
อืม
เลขเลี้ยวเลขเลี้ยวคือเลขลาวเลขลาว
บ่พูดอย่างนี้เลย
ใช่ครับแต่ออกไม่ออกไม่รู้ผมก็เลยอยากให้ เอฟ ซี ลองไปซื้อดูวันพุธ
ตะโกนบอกอย่างนี้เลยเหรอพี่ทัศน์
ตะโกนบอกเสียงดังเลยจนผม มองหาในความฝันใครมาพูดว่าเลขเลี้ยวเลขเลี้ยว หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์หก
อืมหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์หก
ครับหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์หก
พี่ทัศน์ไม่ได้ถาม
สามครั้งไม่ได้ถาม
ไม่ได้ถามแต่ได้ยิน
เขาจะบอกเองว่าเลขเลี้ยวเลขเลี้ยวคือเลขลาวเลขลาวเลขลาวสามครั้ง
อืม
อันนี้ในความฝันอ๋อจะเป็นคนบ้าหรือไม่ใช่
ค่ะ
อันนี้ก็ขอให้ดู ผมไม่ได้เขียนวันที่
อ๋ออันนี้เพื่อนบ้าน
ครับ คือเขาบอกว่าเลขลาวเลขลาวผมก็ ให้ไปดูลาวก่อน
อืม
ครับหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์หก
แล้วทำไมมีสองหนึ่งหนึ่งอ่ะ
สองหนึ่งหนึ่งคือ
ตัวเล็กๆอ่ะ
ที่ผมถามมณีเมื่อกี้ผมบวกมา
อ๋อ
หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองศูนย์นี่ห้าสิบเอ็ดก็เป็นหนึ่งหนึ่งแล้วผมก็ถ่ายกับมณีที่ขยับเซียมซีผมว่าสองหนึ่งไหม แต่ได้หนึ่งหนึ่งก็คือตัวนี้
ไม่เคยเขย่าเซียมซีแล้วมันกระเด็นไป
ไม่เคยเขย่าไม่เคยเขย่าแต่ผมก็ไม่ได้มาเขียนตรงนี้ผมเขียนมาก่อนแล้วผมจึงถามว่าสองหนึ่งไหม
ขนาดนั้นเลยอ่ะ อ๋อใช่ไหมคะ
ที่เขย่าเซียมซี
อืม
ครับนี่เลยที่ผมจะพูดมา
ค่ะวันนี้วันอะไรพี่ทัศน์
วันอังคาร
อังคารเหรอ
พรุ่งนี้วันพุธ
อ๋อถ้าไปวันพุธก่อนเนาะ
ก็ลองไปลาวดูครับลาวพุธศุกร์
ไปเพื่อนบ้านก่อน พี่ทัศน์ไม่ได้เขียนวันที่ก็ไปวันพุธก่อนเนาะ
ลาวพุธศุกร์ ไม่ได้เขียนวันที่ ครับไปวันพุธก่อนวันศุกร์ถ้าพุธศุกร์ไม่ออกก็หยุด
พุธพุธไม่ออกก็ศุกร์ เนาะ
ครับเอาตัวใหม่วันจันทร์
ค่ะ
ครับ
อันนี้คือแนวทางของ
คืออันนี้เขาบอกว่าเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวก็คือลาวลาวลาวแต่ถ้าเราก็คือเปิดไฟเลี้ยวแต่นี้เลี้ยวภาษาเขมรก็คือภาษาไทยลาว
อืม
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวสามครั้ง
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวสามครั้ง
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เมื่อเมื่อเมื่อเลี้ยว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 ก็คือตามภาษาที่ผมพูดในความฝันนั่นแหละ
อ๋อมาดูเลขมาดูเลขประมาณนี้
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเมื่อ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 คือเมื่อเมื่อเมื่อ
อ๋อพูดชัดแบบนี้อ๋อพูดทีๆแบบนี้บ่
โอ้ชัดเจนเลยหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์หกหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์หก
พูดเร็วๆ ทีๆแบบนี้บ่
พูดทีทีเร็วมากเหมือนเหมือนพ่อผมพ่อตาผมที่เสียชีวิตไปแล้ว
พ่อสุพี
ใช่ครับ
อืม
พูดเสียงเหมือนกัน
บ่
ครับ เลี้ยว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 เมื่อเมื่อเมื่อหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์หก
ไม่ อ๋อพูดบอกเป็นตัวเลยเนาะ
เป็นตัวเลยแต่ไม่รู้อันนี้อันนี้ผมก็ให้เป็นแนวทางเราไม่รู้จะออกตัวไหน
ค่ะออกไม่ออกไม่รู้แต่ได้ยินแบบนี้เนาะ
ครับ ครับได้ยินแบบนี้ก็เลยก็เลยอยากให้ไปดูลาวก่อนเพราะท่านบอกว่าเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวก็คือเลี้ยวเลี้ยวลาว ครับ
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวสามครั้ง
ครับล้านล้านล้านนั่นแหละ <laughs> หรือลุ้นลุ้นลุ้น
เออ มันแปลได้หลายอย่าง
ลอลิงแต่ถ้าซอเสือมันเป็นสามแต่ถ้าลอลิงเนี่ยก็คือหลัก บางทีอาจจะรวยรวยรวยก็ได้
อืม
ครับ
ล้านล้านล้านก็ได้
ครับนั่นแหละ ก็หกตัวพอดี
ค่ะ หนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์หก
ครับหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์หกหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์หกสามครั้ง
อืม
ครับ ก็ไม่รู้เด้อเขามาบอกแบบนี้ก็บอกแบบนี้
เสียงปริศนา ค่ะ เสียงปริศนาที่มาบอกในฝันพี่ทัศน์เนาะ
ครับ ใช่ครับ
เมื่อคืนนี้บ่
เมื่อคืนครับมันมาเลยพอดีผมมาจุดธูป ผมมาจากส่งลูกชายผมก็ขึ้นจุดธูปบอกหลวงปู่
อืม
ลูกชายไปกรุงเทพผมก็ขอโชคขอลาภหน่อยเด้อหลวงปู่อยากให้เขาถูกเลขอยากให้เขาถูกหวยมา จะได้มาช่วยตรงนี้คือผมก็พูดคนเดียวอยู่นั่นแหละ
เนาะ ถ้า ถ้าพูดไปแล้ว ก็คือได้จากโชคลาภเนาะ ที่พี่ทัศน์เนาะ
ใช่ครับ
ที่ได้สร้างกสิณไฟอะ
ตรงนี้ก็โชคลาภ ทุกอย่างโชคลาภหมด
ทุกอย่างโชคลาภหมดแม้แต่พื้น
ครับทุกอย่างความฝันหมด
ค่ะ
คือผมทำเองไม่ได้เพราะผมไม่มีปัจจัย
ก็ต้องอาศัย
ต้องอาศัยบารมีหลวงปู่อาศัย
ค่ะ
เอฟ ซี ทุกๆคนที่ดูคลิปช่องมณี
ค่ะ
channel ช่องขุมทรัพย์พญานาคช่องบางสางนั่นแหละ
ค่ะ เป็นสื่อเนาะ
เราก็ช่วยมาครับเป็นสื่อให้ถ้าผมพูดคนเดียวก็ไม่ได้ถ้าไม่มีสื่อก็ไม่เสร็จ
ค่ะ ค่ะ
ครับถ้าผมพูดคนเดียวไม่มีใครรู้
ค่ะ
ครับผมก็เลยอยากเผยแพร่แบบนี้อยากอยากออกสื่อแบบนี้แต่อยากออกมาก็ไม่ใช่อยู่ที่หลวงปู่บอก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับถ้าเราไม่ฝันเราก็บอกไม่ได้ตัวเลขเอามาจากไหน
อืม
ครับไม่ใช่ว่าออกแล้วมาบอกเออออกตัวเลขนี้อันนี้ไม่ผมไม่เอา
ออกคือออกเนาะ ผิดคือผิด
ครับ
ถูกคือถูกเนาะ
เหมือนงวดก่อนหลวงปู่ให้ผมถวายขันห้าขันแปดทำไมผมนึกไม่ออกห้ากับแปดเท่ากับสิบสามผมนึกไม่ออก
ค่ะ
ครับแล้วหลวงปู่ให้ผมขึ้นไปถวายคนเดียว ขันห้าขันแปดสาม
ค่ะ
ทำไมไม่ตีสามหนึ่ง หลวงปู่ก็บอกให้ผมเดิน ตรงนี้เก้ารอบ เลยพูดว่าหนึ่งสองพุทโธหนึ่งสองพุทโธทำไมท่านไม่ให้บอกหนึ่งสามพุทโธหนึ่งสามพุทโธ
ใช่เนาะ
ครับนั่นแหละคือหลวงปู่ถ้าปิดบังยังไงเราก็ตีไม่ได้
ค่ะ
แต่ถ้าหลวงปู่เปิด
ยังไงก็ได้
เหมือนแบบนี้แหละมุยเอเล็กเลียว หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์หกเลี้ยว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 หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์หก
ค่ะ
ก็นี่แหละถ้าท่านเสียงเสียงท่านมาแต่เป็นเสียงคนอื่น
อืม
ครับถ้าผมบอกว่าเสียงหลวงปู่มันก็ไม่ใช่เพราะเป็นเสียงคนอื่น
ค่ะ
ครับเสียงพูดเงียบเซ็กเลย
อืม
ครับ
เสียงแบบถี่
เหมือนพ่อเคยพูดอย่างนี้แหละ เสียงเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ จนผมสะดุ้งเลย
อืม สะดุ้งตื่นเลย
สะดุ้งตื่นลุกมาก่อไฟก็ไม่เห็นอะไร
จำได้ใช่ไหมคะ?
ครับก็จำได้ผมก็เขียนกลางคืนเลยในสมุดเล็กๆครับ
อืม อ๋อเขียนไว้เลยอ๋อ เขียนในสมุดเล็ก
ครับแล้วผมมาวันนี้ปกติผมจะไม่เขียนรอเลย
ๆอืม
มาวันนี้ผมเขียนเลย ก็เอาสมุดมาไปสามใบ
ค่ะ
สามอันแบบนี้ เนี่ยแหละ นักเรียน
นักเรียนก็ต้องมีตัวเลขอะเนาะ
ครับ ครับต้องมีตัวเลข
คือเรามาอยู่จุดนี้ตรงนี้เนาะพี่ทัศน์ ก็คือ
ก็ที่บางคนเขาว่าจุดเพื่อทำละสังขารบางคนไปหาเลขที่ไหนคือเขามาเขาจะถามผมว่าคนเฝ้าฝันยังไงไหมก่อนที่ผมจะบอกเลข เขาจะถามผมก่อนว่าคนเฝ้าฝันยังไงไหม
ค่ะ
ไอเราก็ใจดำไม่ได้ก็ฝันว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นนะพี่
อืม
พอดีบอกรัวๆนั่นแหละแต่ก็ถูก
ค่ะ
เขาก็เลยถามมาตลอดจนทุกวันเหมือนมาหาหลวงปู่หลวงปู่
อืม
เขียนเลขให้หน่อย หลวงปู่ก็จะเขียนหนึ่งศูนย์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 เราก็นับไปศูนย์กี่ตัว
ตีปริศนาเอาเนาะ
ตีปริศนาเอาบางทีก็โยนกล้วยให้เราก็ตีเป็นเจ็ดโยนให้สองก็ตีเป็นเจ็ดสอง
ค่ะ
ครับก็จะเป็นอย่างนั้นปริศนาหลวงปู่แต่ถ้าเขียนให้จะจะยาก
ยาก
ยากที่จะเขียนนอกจากเขียนในตรงนี้เขียนในท้อง
อืม
ครับจะเป็นเลขไทย
ค่ะ
ครับนั่นแหละหลวงปู่จะเขียน
ค่ะ อันนี้คือแนวทางความฝันของพี่ทัศน์นะคะที่ได้อยู่กับหลวงปู่นะคะ
ครับ
ตั้งแต่ ยังเป็นหนุ่มเนาะ
ก็หลายปีอยู่ครับ
ค่ะ แล้วก็จนถึงทุกวันนี้นะคะแต่ก่อนก็ยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไรเนาะพี่ทัศน์
ครับจน แต่ก่อนก็จะเป็นกระท่อมธรรมดาแล้วกระท่อมหลังนั้นไม่ยังไม่มีศาลาก็จะเป็นทุ่งนา
ค่ะ
แต่ที่ก่อกองไฟอันนั้นจะมีเพิงอยู่
ค่ะ มีเพิงอยู่เนาะ
ครับ ที่ผมทำแบบนี้ทำไมต้องทำแบบนี้คือผมทำตามหลวงปู่บอก
อืม กันน้ำด้วยเนาะพี่ทัศน์
ครับ หลวงปู่บอกว่า โยธมอโมเทอร์ซอ ทมอกหอม
อืม
ทมอกหอมถ้าเป็นแบบนี้
ก็คืออิฐแดงเนาะ
จะเป็นแบบนี้แต่เราหาไม่ได้แบบนี้มันแพง
อ๋อศิลาแลงอะนะ
ครับ
เห็นศิลาแลง
ผมก็เลยเอาอิฐแดงมาก็คือแดงเหมือนกัน
อืม
ครับ เสาต้นหนึ่งก็ตกไป เก้าร้อยกว่าก้อน ครับ หมดไป สี่พัน กว่าก้อน
ค่ะ ทุกวันนี้ก็ถือว่าเจริญขึ้นเนาะพี่ทัศน์เนาะ
ครับก็ทำเรื่อยๆจนมรณภาพเนี่ย
จาก จาก จากดิน
เป็นปูน
เป็นเป็นพื้นปูนเนาะ
ครับ
ค่ะ สะดวกสบายแต่ระวังลื่นนิดนึง
ปัวในมาต้องระวังด้วยหน้าฝนลื่นพอดีเมื่อกี้
เนาะ เพราะว่า เฮ้ยใช่พี่ทัศน์เนาะ
ถาม กับ เมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้ก็ถามลอตเตอรี่เขาบอกว่าไม่ได้ล้มแต่เสียง พวกผมประมาณสี่คน
สี่คน
เสียงชัดเจนเหมือนคนล้มแล้วก็ได้ยินเสียงโอ้
เนาะ เสียงดังมาก
ครับ
จนหนูบอกว่ามีคนล้มอ่ะ
เหมือนเหมือนลื่น ปึ๊บเหมือนเหมือนคนเหมือนอะไรสักอย่างกระแทกกับพื้น
ใช่
ครับ อันนี้ก็ อยู่ที่ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะสี่คนไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร
ค่ะ เนาะ
ถามลอตเตอรี่ก็บอกว่าไม่ได้ล้มแล้วพับ แผงลอตเตอรี่ก็ไม่ได้เสียงดัง
โอ้แต่มันเสียงดังเกินเนาะ
ครับโอ้ไม่ดังเกินจนผมตกใจเลยครับ
เสียงเหมือนกับ เสียงเหมือนกับคนลื่นล้มนี่แหละ
ครับ
หนูยังพูดในคลิปเลย คลิปที่เราถ่ายพญาบึ้งเมื่อกี้ ยังบอกว่ามีคนล้มแน่นอน หนูก็
จนหัวจนหัวเราะว่าใครล้ม
หนูหัวเราะจนน้ำตาไหลอะ
ครับ
พอมาถามว่า แต่เสียงเนี่ยเหมือน เหมือนลุงไหม เนาะ
เสียงผู้ชายแต่คล้ายลุงไม้แต่ถามลุงไม้ลุงไม้บอกว่าไม่ได้ล้ม
ไม่ได้ล้ม
ครับ
นี่แหละแปลกมากเลย กลางวันแสกๆนะพี่ทัศน์
อายุลุงไม้กี่ปี อายุลุงไม้หกสิบเท่าไหร่ หกสิบสอง
อ่ะ อันนี้คือกลางวันแสกๆเนาะ
ครับกลางวันเสร็จ
เที่ยงหรือยังเนาะพี่ทัศน์
เที่ยง
ยังไม่
น่าจะเที่ยงกว่าเลย
น่าจะเที่ยงกว่าเนาะเมื่อกี้เนาะ
ครับ
นี่แหละเสียง เราถามคนอื่นเขายังอื่น คนอื่นก็ยังงงเนาะพี่ทัศน์เนาะ แต่เราได้ยินสี่คนอ่ะ
ก็ได้ยินจริงๆนะนี่คือเราไม่ได้ตกแต่งแสดงออก
ค่ะ
เพราะตรงนี้มันสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เราโกหกไม่ได้
ค่ะ
ครับไม่ใช่อยากได้ยอดวิวไม่ใช่อยากได้ถ่ายนั้นยอดวิวถ้าเขาดูเราถ่ายยังไงเขาก็ดู
ค่ะ
ยอดวิวถ้าเขาไม่ดูเราถ่ายยังไงก็ไม่ดู
เขาก็ไม่ดูจริง
ครับจะโหนกระแสมาจากข้างบนเขาก็ไม่ดู
ใช่ค่ะ
ครับมันอยู่ที่เราพูด ถูกใจไม่ถูกใจ
ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งอีกอย่างหนึ่งเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะอ่ะ สุดท้ายนี้ค่ะพี่ทัศน์
ครับสุดท้ายนี้ก็ขอดูเลียวเลียวเลียว
อืม
หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์หก
ค่ะหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์หก
ครับได้ยินเสียงแบบนี้เลยสามครั้ง
ค่ะ
หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์หกหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์หกเลียวเลียวเลียว
อืม
ก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณแอดมินเนาะที่ได้ยินเสียงด้วยกันสี่คน แต่มาถามจริงๆไม่มี
ค่ะ
อันนี้ก็ขอขอบคุณแอดมินที่มาถ่ายทำลำบากตรากตรำยังไงก็ต้องมา ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ดูชมก็ดูให้เยอะๆหน่อยสงสารแอดมินหน่อย <laughs> ครับก็ขอขอบคุณวิทยาสูงครับผมร่ำรวยร่ำรวยครับ
จ้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ